ซึ่งการที่ประธานาธิบดีปูตินประกาศว่าจะระงับการเข้าร่วมข้อตกลง START โดยหมายถึงข้อตกลง New START มีความหมายอย่างไรนะคะ มาดูกันสำหรับข้อตกลงนี้ค่ะ อ่านกันเต็มๆก็คือ Strategic Arms Reduction Treaty หรือแปลว่าข้อตกลงลดอาวุธโจมตีในเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ ข้อตกลงนี้ก็คือสนธิสัญญาฉบับท้ายสุดเพื่อการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและรัสเซีย สนธิสัญญาฉบับนี้กำหนดจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่สหรัฐและรัสเซียสามารถประจำการได้ ซึ่งเป็นการลงนามร่วมกันโดยอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและดามิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียณเวลานั้นเมื่อปี 2010 ค่ะ สนธิสัญญามีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2011 และขยายต่อไปจนถึงปี 2021 ข้อตกลงนี้ระบุว่ารัสเซียและสหรัฐจะประจำการหัวรบนิวเคลียร์ได้ไม่เกิน 1,550 หัวรบ และขีปนาวุธพิสัยไกลสูงสุด 700 ลูก จำกัดขีปนาวุธข้ามทวีปประจำการได้ไม่เกิน 800 ลูก แต่ละฝ่ายจะต้องเปิดให้ตรวจสอบที่เก็บอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีฝ่ายใดละเมิดข้อตกลง แต่การตรวจสอบก็ต้องชะลอออกไปตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2020 เพราะว่าเกิดโควิด -19 ค่ะ โดยประธานาธิบดีปูตินประกาศเมื่อ 2 วันก่อนว่าขอระงับการเข้าร่วมข้อตกลงนี้ โดยกล่าวหาว่าสหรัฐพยายามบั่นทอนความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย โดยระบุว่ารัสเซียระงับแต่ไม่ได้ยกเลิกข้อตกลง New START ขณะที่สหรัฐ ก็ต้องการแสดงความมุ่งมั่นทางการเมือง และไม่เร่งสถานการณ์ความขัดแย้งนะคะ เป็นข้อเสนอเป็นเสียงสะท้อนที่ออกมาจากรัสเซียเพื่อติงไปยังสหรัฐ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีปฏิกิริยาในเรื่องนี้นะคะ ระบุว่ารัสเซียพลาดแล้วที่ประกาศระงับการเข้าร่วมข้อตกลงนี้ และแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐระบุว่าเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบของรัสเซียค่ะ